กลับมาอีกครั้งกับ AESOP THAILAND Signature Store แห่งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่นี่ถูกออกแบบมาเพื่อประสบการณ์แห่งความเงียบสงบ เขาได้ร่วมงานกับ Shoemaker Studio ออกแบบมาเพื่อแสดงความเป็นอัตลักษณ์ของความเป็นไทยด้วยค่ะ ภายในจะตกแต่งด้วยไม้สักที่เหลือใช้ของคนในพื้นที่ภาคเหนือ ในส่วนของโถงกลางออกแบบมาเหมือนหลุมไฟดินเผาแบบดั้งเดิม รวมถึงอ่างล้างมือที่ตั้งอยู่กลาง store ซึ่งสร้างจากหินแกรนิต ชนิดเดียวกับที่นิยมใช้ในห้องครัวท้องถิ่นค่ะ ถัดมาจากห้องโถงหลักคือห้องฝาไหล มีความสันโดษและความเป็นส่วนตัว การออกแบบได้รับแรงบันดาลใจมาจากทางภาคเหนือของประเทศไทย ภายในคือตู้เก็บคอลเลคชันกลิ่นหอมที่ไม่เหมือนใครค่ะ ได้ลองดมแล้วก็จะมีกลิ่นที่ชอบที่สุดคือกลิ่นโยสุ หอมสดชื่นแล้วก็รู้สึกสะอาดมากค่ะ ในส่วนของผลิตภัณฑ์ก็มีหลากหลายมากค่ะ ทั้งสกินแคร์ เซรั่ม ชุดอาบน้ำ บำรุงผม หรือผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในบ้านอย่าง room spray พนักงานก็บริการดีมากค่ะ เขาก็จะให้เราได้ทดลองผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับผิวหน้าของเราค่ะ Aesop เนี่ยก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่รักโลกอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ เขาจะใช้บรรจุภัณฑ์ที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมให้น้อยที่สุด โดยเน้นใช้พลาสติกที่สามารถรีไซเคิลได้ค่ะ และแบรนด์เขาก็ไม่มีการทดลองแก่สัตว์ด้วยนะคะ เป็นเหตุผลว่าทำไมแบรนด์เขาถึงยั่งยืน แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ใครหลาย ๆ คนก็รักมากเลยค่ะ ใครที่อยากมาสัมผัสประสบการณ์ของ AESOP THAILAND Signature Store แห่งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พิกัดอยู่ซอยทองหล่อ 13 เปิดทุกวัน 10 โมงถึง 2 ทุ่มค่ะ เราพบกันใหม่นะคะ บาย